เมื่อก่อนหลวงพ่อเคยไปที่สำนักแห่งหนึ่งนะ อยู่ทางหัวหิน ไปเห็นโยมคนหนึ่งรู้จักมานานแล้ว เขาไปเดินจงกรมอยู่ที่นั้น หลวงพ่อก็บอกเขาด็อกเตอร์ เมื่อปีก่อน ภาวนาก็ทำอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนี้ก็ทำอย่างนี้แหละ อีก10 ปีก็ยังเป็นอย่างนี้แหละ มันเดินจงกรมนะไม่เดินตะบี้ตะบันเดิน ไม่มีหลักอะไร ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาทรมานตัวเองเปล่าๆเดินเพื่อฝึกสติ ไม่ได้เดินเอาความสุขความสงบความดีอะไรทั้งสิ้นเลย เดินให้มีสติสติเป็นตัวรู้ทัน รู้ทันอะไร ดีที่สุดรู้ทันจิตตัวเองดีที่สุด เพราะกุศลเกิดที่จิตอกุศลเกิดที่จิตมรรคผลก็เกิดที่จิต งั้นอย่างเราเดินจงกรมนะ จิตหนีไปคิดรู้ทัน จิตถลำลงไปเพ่งร่างกายรู้ทัน เดินอย่างนี้ถึงจะได้สาระแก่นสาร ทีแรกหลงไปคิดนานกว่าจะรู้ ฝึกไปเรื่อยๆนะหลงปุ๊บรู้ปั๊บเลยรู้เอง นั่นสติอัตโนมัติเกิดพอสติอัตโนมัติเกิดสมาธิอัตโนมัติก็เกิด สัมมาสมาธิมันมาจากสัมมาสตินะ งั้นฝึกสติให้ดีสติที่ฝึกคือสติปัฏฐาน มีสติรู้กายสติรู้ใจตัวเอง อย่างเราเดินจงกรมเงี้ย จิตเราหนีไปคิดรู้ทันเนี่ยเรารู้ทันใจตัวเอง เดินจงกรมอยู่จิตถลำไปเพ่งร่างกาย รู้ทันอันนี้ก็คือรู้ทันจิตตัวเอง ถ้ารู้จิตไม่ออกเห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูนะ ไม่วอกแวกไปไหนเห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูนี่มีสติรู้กาย นะ ใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่สุดท้ายก็ต้องพัฒนาขึ้นไปจนถึงจิตถึงใจ การปฏิบัติถ้ายังไม่ถึงจิตถึงใจนะยัง ไม่ได้สาระแก่นสาร ปฏิบัติธรรมต้องถึงจิตถึงใจถึงจะได้สาระแก่นสารของการปฏิบัติ นะไม่งั้นมันก็ได้แค่ ได้จุดตั้งต้นนะ ได้ที่เปลือกร่างกายเป็นเปลือก เป็นถ้ำ เป็นคูหา ให้จิตอาศัยอยู่ ดูจิตไม่ออกดูกายไป เหมือนเราอยากหาเจ้าของบ้านหาไม่เจอเราไปเฝ้าหน้าบ้านมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเจ้าของบ้าน งั้นที่หลวงพ่อบอกพวกเราเนี่ยนะ มันย่นย่อการปฏิบัตินะ ถ้าเราสามารถเห็นสภาวะที่จิตหลงไปคิดกับจิตหลงไปเพ่งได้เนี่ย เราย่นการปฏิบัติมาเป็นสิบสิบปีเลย ไม่งั้นเราต้อง ต่อแต่ต่อแต่ไปเรื่อยๆ ยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้หลงไปคิด ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย เพียงแต่ที่ผ่านมาเราละเลย เราไม่สนใจ ว่าตอนนี้จิตกำลังหลงไปคิด เราสนใจเรื่องที่จิตคิด รู้แต่เรื่องที่จิตคิด แต่ไม่รู้ว่าจิตกำลังหลงไปคิด เห็นร่างกายเดินเดินจงกรมนะ เห็นแต่ร่างกายเดิน ไม่รู้ว่าจิตถลำลงไปเพ่งร่างกาย เนี่ยมันยังเดินอ้อมๆนะต่อแต่ต่อแต่ไปดีไหมก็ดีดีกว่าไม่ทำเลย